มาละห้องเอาละหมาเจ้ากับนายนะสิ่งเดียวหมานะ
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านก็ช่องใหม่เนาะอ่ะเป็นจะไดเปิดช่องใหม่ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจครับเนี่ยแม่นะ
ดี
ดีใจครับ
อัน
ครับ
ผมจะมาสัมภาษณ์งานเนาะ
เด้
ฮะ
อ
ป้า
ยังเหรอ
สวัสดีครับนะฮะพบ
นี่
ยกมือนะแม่สวัสดีครับ
กับช่างพงนะฮะ FC ที่น่ารักทุกัท่านนะเนาะตอนนี้เราก็จะมา
สวัสดีคร บ ซีทุกท่านครับ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ช่องใหม่
ช่องใหม่นะฮะพี่น้อง
นะ
ครับ
อันนี้ช่องช่องใหม่เด้พี่น้อง
อืม
อันเดี๋ยวอ่าก่อนที่จะไปทำงานต้องสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์ว่า
ใช่ อันเจ้ามาเฮ็ดงานนี่เจ้าอยากได้เงินเดือนจักบาท
เออหาอาจจะใส่ได้บ่ห่วย
เอ้า เวลาเขาไปสมัครงานเขาก็จะถามแบบนี้ได้
ฮะ โอ้จะเอาเงินเอาเงินเดือนจักบาทมันบ่
เจ้าสิให้เพิ่นติ
เอ้า
เออ
เจ้าอยากได้เงินเดือนจักบาท
เออห่วย
น่าไหนสิใจายติ
เออ
บ่ค่อยถามซื่อๆ
อยากอยากได้หลาย
บ่
เออ
อยู่
อยากได้หลายอยู่หั้นแหล้วเนาะสัว
เจ้าเจ้าจบปหยัง
อืม
จบมสาม
จบมสาม
ยกมือสามครับ
ครับ
เออ เจ้าอันอยากได้เงินเดือนจากบริษัทข่อยนี่จักบาท เจ้ามาสมัครงานนี่
ไม่ได้หลาย
แล้วแต่ความขยันของผมครับ
เราจะเข้าขยันของ
อ่ะเดือนละห้าร้อยพ่อบอ
เดือนละห้าร้อยพ่อ อย่าเอาหลาย
พ่อเดือนละห้าร้อยได้พี่น้องพ่อ
เออจะพาอะไรจะพาอะไร
เออ นี่ FC ช่องใหม่ช่องใหม่นะครับ
นะครับก็ เออ
แล้วอันเจ้าเฮ็ดหยังได้แน่
ตัดเหล็ก
ตัดเล็ก
อืม
ลงท้ายด้วยครับเลยไหมเฮ้ยบอกน้ำ
ตัดเหล็ก
ตัดเล็กแล้วก็เฮ็ดอีหยังอีก
ผู้ใหญ่
ฉาบปูน ผสมปูน
จะ หาปูนผสมปูนแต่ว่าบ่ได้ผสมได้โม่ปูนเด้
อ่า ครับ ครับผสม
เป็นบ่บ่โม่ปูนนะ
เป็น
เป็นอยู่เนาะ เออ นับเลขได้อยู่เนาะ
ได้
เออ
เจ้าก็ได้เนาะ
อ้างมาสร้างวาเถอะโอ้ยเนาะ
เอาเวลาเราผสมปูนเราต้องนับเลขไง
เออ
ครับ
กี่คุกี่คุ เออ แล้วเจ้าอันตากแดดได้บ่นี่
ได้ครับ
ตากแดดได้อยู่เนาะ
ครับ
นึกว่าขึ้นเขาได้อย่างเดียว
มาสร้างวาเอาเบิงเบิงพี่น้องเอ้ยนะคนที่สัมภาษณ์กันฮะเนาะกับคนที่ตอบนะครับพี่น้องเนาะ
เออ
อืมมันซ้ำกันเด้
อันมืออื่นนี่สิเริ่มงานเลยเด้ เจ้าเป็นจังไดสะดวกบ่
สะดวกครับ
ให้ให้ทดลองงานมืออื่น
ครับสะดวก
แต่ว่ายังยังบ่อันรับปากเลยว่า อันสิรับเขาเห็นงานหรือ
อืม
บ่รับ
เบิงเบิงพี่น้อง
เพราะอีหยังครับ
ครับ
เพราะว่าต้องเบิ่งเอาเวลาทำสมัครงาน เขาจะบอกว่าพรุ่งนี้เริ่มงานทดลองสามสามเดือนสองเดือน
อืม เออ
อันนี้ทดลองกี่เดือนค่ะ
เออทดลองจากมือนี่นะ
อันนี้เฮากะสิให้ทดลองอาจจะประมาณจักสามสี่มือพ่อ
อืม
อืม
ผ่านมาผ่าน
ใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่ผ่านเราก็ให้กลับบ้าน
เออ กลับบ้าน
ใช่
นะฮะเนาะ
ถ้าผ่านเราก็รับเลย
เออ รับเลย
แล้วก็
เออ
เงินเดือนห้าร้อยเนาะ
อย่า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 เอาเซิงเลยเด้อ
อะ
บอกสี่สิบห้าให้ตัดสี่สิบสี่
อ่า
เออ บอกสี่ห้าให้ตัดสี่สิบหก
แจ๋ว
เหมือนเหมือนคนที่เบาเลยนะครับผม
เหรอ นี่ใน FC
ภาพจริงๆเด้
นะ
ช่องใหม่ช่องใหม่พี่น้องนะ
พี่น้องโอ้ควันเสียบตาครับพี่น้องนะ
ช่างนิชาแนลพี่น้อง
แมนแมนแมน
นะช่างนิชาแนลนะครับ
ยังไม่ลงสักคลิปเลยบ่
ลงแล้วลงแล้วเพิ่งจะปล่อยของไปเมื่อกี้นี่
ลงแล้วคลิปหนึ่ง
คลิปที่สองนะ
อืม
นะช่างนิชาแนลพี่น้อง
มันคัดลอกลิงก์ทางทันใดมันอันนั้น
โอ้ยังไม่เห็นเนาะ
ฝฝฝฝฝากติดตามเนาะช่างช่างช่างนี้หน่อยนะ
อะไรนะ
ฝฝฝฝฝฝฝาก ติดตาม มันอยากให้ได้นี่ไดมันควันโพดนี่ โอ
มัน้มันควันเป็นบ่
ย ได้ควันเข้าตา
อืมฝฝฝฝฝฝากเนี่ยมันบ่
ก็อยากให้แล้วล่ะ
โอ้ เออ
บัดที่นี่เจ้าก็บ่ได้กินลาบหนูได้บัดนี้
รับรอง เออ เราบ่ได้ขึ้นเขาแล้วแหละ
อืม ข้อนี้คือมี
เออเราบ่ได้ไปหาหนูให้กินแล้ววันนี้เพราะเราไปน้ำเฮา
แมน
คือสิบ่มีเวลา
บ่มีเวลาแล้วถ่ายถ่ายคลิปอย่างเดียวได้
เออคอยบ่ให้เจ้ารักเมื่อเออฮะ
ถ่ายถ่ายคลิปอย่างเดียว
อันป้นเขียดก็คือสิบ่ได้กินนะเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นบ่ แม่นแม่นบ่ใน
หืม
ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยเนาะ
ก็ท้ายแน่เฮ็ดงานแน่ล่ะอย่าเฮ็ดคือผู้ลังคนหลาย
เอออย่าคือพูดละคนแหละเนาะ
ผู้ใดให้ เสือ
นะจัก
เออคนไปปล่อยของกันเด้อ
ที่สม
นะครับพี่น้อง
ต่อไปนี้ผมจะมีเวลาไปปล่อยของเยอะขึ้น
นะ FC
มีคนเปลี่ยนแล้ว
นะจนเออไปนานไม่นานจนพี่น้อง
เนาะ เออ
FC ถามหา คอมเมนต์มาใต้คลิปของผมนะฮะ FC ทุกท่านเนาะว่า
อืม ใช่ ในโพธิหาย
ทำไมในโพธิหายไปไหน
ใช
นะโอ้โห
่
จนผม
ผมเนี่ย ช่างพงเวลาผมทำงานอะ่ะ ผมไม่ค่อยถ่ายตัวเอง
พรุ่งนี้ ช่างนี้จะไปฉาบปูน
วันนี้ผมภูมิใจมาก ผมฉาบได้บานหนึ่งใหญ่มาก ใช
ซ้ำฝ่ามือนี่แหม
่ โอ้ยอย่าไปว่าขนาดนั้นอายเขา
โอ้ยซ้ำฝ่ามือนี่แหมไปลงคลิปจนเฮาฉาบเลยโอ้ยมาละตกกระจายเลย
สามคลิปไหมพ่อ
อ่า
อืม อ้าวเบาๆหลายพี่น้องฝากไปกดติดตามช่อง
นะครับพี่น้องเนาะ ก็จะเบา
ช่างนิชาแนลพี่น้องนะ
แมนฟ้าไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเพิ่นสิไปทดลองงาน
เออเอา กดปิดคลิปเจ้า ปิดปุ่มใหญ่ๆนั่นเลย
คลิปนี้สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ
เออ ปุ่มใหญ่ๆ
เออ